ครับผมชั่วโมงนี้นะครับพิณกสิมาสอนนะครับท่องโน้ตนะครับลายแห่นะครับ หรือว่าลายไหลพิณนะครับ ผู้ใดอยากจะเรียนอยาก จะเข้ามาศึกษานะครับก็เข้ามาศึกษาได้นะครับเข้ามาท่องโน้ตนะครับได้นะครับ ที่ช่องของพิณนะครับ Pin สามสาย Channel นะครับพี่น้อง เพื่อได้เป็นประโยชน์แก่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังฝึก วิธีการดีดพิณไหลพิณนะครับลาย แห่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพิณที่ท่อง โน้ตนะครับ ให้ฟังนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ลา ลาลาลาโดเรมี ลาโดเรมี ลาโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีฟามีเลมีฟามีลามีฟามีเลมีฟาลามีลาลาฟาลามีลาฟามีเลมีฟาลามีลามีโดเรมีลาซอนมีเลเลมีโดโดมีเลมีโดเรมีลาซอนลามีซอนลาทีลาซอนลาทีซอนลาเลโดเลทีโดเลทีโดมีเลมีโดเลมีโดเลมีซอนมีเลมีซอนมีลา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 โดลาซอนลามีลามีลาโดลาซอนลามีเลซอนมีลาโดลาโดเลมีเลมีลาโดเลมีเลมีลาโดเลมีเลมีซอนเลมีเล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 มีซอนลา เล ลาลาโดลาลาเลลาลาโดลาลาเลลาลาโดลาเลลาโดลาเลลาโดลาเลลาโดซอนซอนลาซอนที่ซอนลาซอนที่ซอนลาซอนที่ซอนลามีมีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนเลเลมีเลซอนเลมีเลซอนเลมีเลซอนเลมีโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดลาซอนลามีเลซอนมีลาโดลาซอนลาเลโดมีเลลาโดโดลาโดมีซอนลามีมีโดมีเลโดลาซอนลาอ่า โดลาโดมีซอนลามีโดมีเลโดลาซอนลานะครับพี่น้องก็จบลงไปนะครับพี่น้อง นะ อย่างเวลารอบที่สองนะครับเท่ากับขึ้นมานี่ครับ อ่า เล่น อ่าตัวนี้นะครับ บอสตัวแรกเข้าบ่เอาก็ได้ครับเขาเอามาเอา ลาลา โดเรมีก็ได้ครับเอาลาสองตัวนะครับเพื่อที่ครับเอาลาสองตัวลาลาโดเรมี ลาโดเรมีและซอนมีเลมีโดเรมี รอบแรกเข้าเล่นอ่าขึ้นต้นแรกๆนะครับเข้าเล่นสามเทือนะครับตัวนี้นะครับ หลังๆมานะครับพอเข้าจบนะครับเข้ากับมาเล่นสองรอบก็ได้ครับหรือสามรอบก็ได้แล้วแต่คนมักนะครับหรือสิรอบเดียวก็ได้แล้วแต่คนมักนะครับพี่น้องนะครับไปเลยนะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับหมุนไปหมุนมานี่ครับ อ่าผู้ใดอยาก อ่ เปลี่ยนตัวอื่นนะครับ มาเสริมก็หามาเสริมนะครับพี่น้องมาเสริมมาเติมได้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับพี่น้อง แตกแหวกแนวไปก็ได้ครับ สิเป็นมาฮอดนะครับ ตัวนี้นะครับลามีลามีลามีลาโดลาซอนลามีเลซอนมีลาโดเอาตัวนี้นะครับเดอ่าลาซอนลามีเลซอนมีลาโดนี่ครับลามี เลซอนมีลาโดเอามาใส่พี่ก็ได้ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ครับ ก็สิสลับกลับไปกลับมากันประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ ตั้งใจอยากจะศึกษานะครับอยากจะเรียนนะครับเกี่ยวกับวิธีการไหลพิณนะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ